เนี่ยด้วยความที่มันท่วมไม่นานนะคะ ตรงนี้มันก็เลยไม่มีผลกระทบมากมายนะคะ หลายๆคนเป็นห่วงมะนาวต้นนี้ค่ะ ดูนะคะ ช่อเดียวนะคะ ไม่มีใบ แต่ลูกดกมาก มะนาวนะคะ ยืนยันว่าเป็นมะนาวนะคะ ดูความดกของมันนะคะเพื่อนๆ ช่อนี้8ลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วดูความดกของมันนะ ดกมาก ดูนะ ช่อนี้กี่ลูกเนี่ย แล้วน้องใบก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ดูความดกของมัน นี่มะนาวนะคะเพื่อนๆ 6 7 ลูก 8 ลูก โอ้โห ช่อนี้กี่ลูกเนี่ย 3 6 9 ไอ้นี่12 ลูกค่ะช่อนี้ โอ้โห ดู